สิรินธรเทพรัตนสุดา นางแก้ว เทพแห่งดวงแก้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชธิดาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระพันปีหลวงพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงเป็นน้องสาวของในหลวงรัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบัน วังที่ประสูติคือพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วังที่ประทับคือวังสระปทุม วังของสมเด็จทวด พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ตอนประสูติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ถวายพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา กิติวัฒนาดุลยโสภาค พร้อมประทานคำแปลว่านางแก้ว อันหมายถึงหญิงผู้ประเสริฐ ชาววังเรียกว่าทูลกระหม่อมน้อย ธรรมเนียมหนึ่งในการตั้งพระนามเจ้านายคือ มักเกี่ยวเนื่องให้รู้ถึงพระราชบุพการี ว่าท่านเป็นลูกเป็นหลานของพระองค์ใด พระนามแรกประสูติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าก็เช่นกัน สิรินธรนำมาจากพระนามทูลกระหม่อมป้าของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งความน่ารักมากๆก็คือ สองพระองค์รักการอ่านหนังสือเหมือนกันเลย ทูลกระหม่อมวลัยเคยบอกข้าหลวงว่าถ้าไฟไหม้ให้คนหนังสือก่อนเครื่องเพชร สมเด็จพระเทพก็ทรงอ่านมาก แล้วยังทรงเป็นนักเขียนนักบันทึกอีกด้วย กิติวัฒนาดุลยโสภาคนำมาจากพระนามสามพระองค์ได้แก่ กิติ พระนามสมเด็จแม่ คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ วัฒนา พระนามสมเด็จทวด คือสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า พระนางเจ้าสว่างวัฒนา อดุล พระนามสมเด็จปู่ คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนทรงงานหนักเพื่อบ้านเมือง นอกจากจะเป็นลูกแก้วหลานแก้วของราชสกุลมหิดล ราชสกุลกิติยากร นางแก้วศรีสง่าแห่งพระราชจักรีวงศ์ยังเป็นดวงแก้วสว่างใสในใจของประชาชน